สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหรรษาคราฟต์ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการทำเสื้อสายเดี่ยวผูกไหล่แบบง่ายๆ หรือเพื่อนๆจะใส่เป็นแบบเกาะอกหรือแบบผูกคอก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำนุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องหรรษาคราฟต์ค่ะ พร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีผ้านุ้ยใช้เป็นผ้าคอตตอนค่ะ ไม้บรรทัด ต่อไปเป็นยางยืดขนาด หนึ่งจุดสอง เซนหรือครึ่งนิ้วค่ะ ต่อไปสายวัดตัว ชอล์กเขียนผ้า ด้าย กรรไกร เข็มหมุด และเข็มกลัดค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาวัดตัวกันนะคะเราจะวัดโดยใช้หลักเซนติเมตร ซึ่งสัดส่วนที่เราวัดมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง รอบอก ให้วัดรอบอกให้พอดีตัวยังไม่ต้องบวกเผื่อหลวมนะคะ ตัวอย่างรอบอก แปดสิบห้า เซนค่ะ สอง ความยาวเสื้อ วัดจากบริเวณรอยพับรักแร้ลงมาเท่ากับความยาวที่เราต้องการค่ะ ตัวอย่างความยาวเสื้อ ยี่สิบสี่ เซนค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาตัดผ้ากันนะคะ ตัวเสื้อความกว้างผ้าให้นำรอบอกของเราบวกเผื่อหลวมและเผื่อเย็บริม ยี่สิบ เซนค่ะ ตัวอย่างเช่นรอบอก แปดสิบห้า เซน นำไปบวก ยี่สิบ เซน ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้า เซน ส่วนความยาวผ้าให้นำความยาวเสื้อที่เราต้องการบวกเผื่อเย็บ สิบเอ็ด เซนค่ะ ตัวอย่างเช่นความยาวเสื้อ ยี่สิบสี่ เซน นำไปบวกเผื่อเย็บ สิบเอ็ด เซน ก็จะได้เป็น สามสิบห้า เซนค่ะ ดังนั้นนุ้ยจะต้องตัดผ้ากว้าง หนึ่งร้อยห้า เซน ยาว สามสิบห้า เซน หนึ่งชิ้นค่ะ ส่วนสายผูกไหล่ให้ตัดผ้ายาว ห้าสิบสอง เซน กว้าง สี่ เซน จำนวน สี่ ชิ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำผ้าตัวเสื้อพับด้านข้างทบครึ่งให้ด้านถูกประกบเข้าด้วยกันค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ นำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามา สอง เซนค่ะ เย็บเสร็จแล้วนำไปรีดแบบตะเข็บค่ะ และนำไปโพ้งริมทั้งสองข้างค่ะ โพ้งริมเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บช่องใส่ยางยืดค่ะ วัดจากริมผ้าด้านบนลงมาหนึ่งเซน และวัดต่อลงมาอีกแปดเซนค่ะ ขีดเส้นไว้นะคะ ด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะคะ และให้วัดจากริมผ้าด้านล่างขึ้นมาหนึ่งเซน เสร็จแล้ววัดต่อขึ้นมาอีกสิบเซนค่ะ ขีดเส้นไว้ค่ะ ด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะคะ วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พับริมผ้าลงมาตามรอยเส้นหนึ่งเส้น และพับทบที่สองลงมาให้บรรจบกับรอยเส้นที่เราวัดแปดเซนค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ให้ทำรอบทั้งชิ้นเลยนะคะ ริมผ้าด้านล่างก็ทำเหมือนกันค่ะ พับริมผ้าขึ้นมาตามรอยเส้นหนึ่งเส้น และพับเป็นทบที่สองให้มาบรรจบกับรอยเส้นที่เราวัดสิบเซนค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ให้ทำรอบทั้งชิ้นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนำไปเย็บ โดยเราจะเย็บเป็นด้านละสองเส้นนะคะ ในส่วนของด้านบน เส้นแรกให้เย็บห่างจากริมผ้าด้านในเข้ามาประมาณ สองถึงสาม มิลค่ะ ซึ่งเส้นนี้เราจะเย็บโดยเว้นช่องไว้ประมาณ สามถึงสี่ เส้นสำหรับเป็นช่องสอดยางยืดนะคะ ส่วนเส้นที่สองให้เย็บห่างจากริมผ้าด้านนอกเข้ามาสองเส้น เส้นนี้ให้เย็บรอบเลยค่ะ ในส่วนของด้านล่างเส้นแรกให้เย็บห่างจากริมผ้าด้านในเข้ามาประมาณ สองถึงสาม มิล และอย่าลืมเว้นช่องสอดยางยืดไว้ประมาณ สามถึงสี่ เซนด้วยนะคะ ส่วนเส้นที่สองให้เย็บห่างจากริมผ้าด้านนอกเข้ามาสามเส้น เส้นนี้ให้เย็บรอบทั้งชิ้นเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเย็บสายผูกไหล่ค่ะ พับริมผ้าด้านข้างให้ด้านถูกประกบกันค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสี่สายเลยนะคะ นำไปเย็บจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ค่ะ ด้านข้างฝั่งนี้ไม่ต้องเย็บนะคะ เราจะเอาไว้กลับผ้าด้านถูกออกมาค่ะ ให้เย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามา ศูนย์จุดเจ็ด เซนค่ะ เย็บเรียบร้อยแล้วกลับด้านถูกออกมาค่ะ จากนั้นนำสายผูกไหล่ไปรีดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำสายทั้งสี่เส้นเย็บติดกับเสื้อค่ะ ให้จับตะเข็บด้านข้างเสื้อและมาร์กมุมผ้าอีกฝั่งหนึ่งไว้ค่ะ จุดที่เรามาร์กก็จะเป็นตะเข็บด้านข้างเสื้ออีกด้านหนึ่งนะคะ จากนั้นจับให้ตะเข็บข้างของทั้งสองด้านตรงกัน และมาร์กมุมผ้าไว้อีกรอบหนึ่งค่ะ มุมผ้าที่เรามาร์กในรอบนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางตัวด้านหน้าและด้านหลังของเรานั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้ววัดจากจุดกึ่งกลางตัวออกมาด้านละสิบสองเซนค่ะ ด้านหลังก็วัดเท่ากันค่ะ วัดจากกึ่งกลางตัวออกมาด้านละสิบสองเซนค่ะ จุดที่เราวัดออกมาด้านละสิบสองเซน สี่จุดนี้ก็จะเป็นจุดติดสายของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นนำสายผูกพับริมผ้าเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ นำสายวางทับลงไปบนเสื้อ ให้ริมด้านข้างตรงกับจุดที่เราวัดไว้ และริมด้านล่างอยู่เหนือเส้นตะเข็บที่เราเอาไว้สอดยางยืดจุดนี้ค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ให้ทำเหมือนกันทั้งสี่สายเลยค่ะ นำไปเย็บค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ยางยืดกันค่ะ ให้เพื่อนๆนำยางยืดวัดรอบตัวบริเวณด้านบนอกใต้รักแร้หนึ่งเส้นค่ะ วัดรอบตัวบริเวณใต้อกหนึ่งเส้นค่ะ ตัดยางยืดครบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะสอดยางยืดกันเลยนะคะ นำเข็มกลัดกลัดติดกับปลายยางยืดและเริ่มร้อยเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้ได้เลยค่ะ ให้ทำเหมือนกันทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำปลายยางยืดทั้งสองด้าน วางทับให้เหลื่อมกันประมาณหนึ่งเซนและนำไปเย็บค่ะ เย็บเรียบร้อยแล้วใส่ยางยืดกลับเข้าไปด้านในค่ะ จากนั้นนำไปเย็บปิดช่องสอดยางยืดค่ะ เย็บเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปให้รูดเกลี่ยผ้าให้ย่นสม่ำเสมอเท่ากันทั่วทั้งชิ้นนะคะ และเราจะเย็บล็อกตะเข็บด้านข้างบริเวณยางยืดทั้งสองด้านไว้ด้วย เพื่อไม่ให้ยางเคลื่อนมากจนเกินไปค่ะ เรียบร้อยแล้วกลับด้านถูกออกมาค่ะ เสื้อสายเดี่ยวผูกไหล่แบบง่ายๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่อง Hansa Craft ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ